สวัสดีครับกลับมาพบกับ Godzilla Slot กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็มาพบกับเกม caishen wins นั่นเองกับ เว็บ 1pgslot.co นะครับ ผมบอกเลยว่าเว็บนี้นะเล่นง่ายแตกง่ายแล้วก็ จ่ายเงินเร็วรวดเร็วดังสายฟ้ามากๆเลยนะทุกคนเฮ้ย พูดไปก็เนี่ยกดแบบพูดป้าแบบเทอร์โบนะวันนี้พก มาประมาณ 7-8 พันก็ไม่เยอะไม่น้อยนะทุกคน แล้วก็ bet ไป 80 เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยก่อนว่า caishen wins เกมเนี้ยที่ผมบอกว่าแตกง่ายเล่นง่ายเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่านะทุกคน มาดูกันเลย ผมนี่เรียกว่าเอาขนหน้าไปประกันเลยนะ <laughs> เอ้ยขนหน้ายิ่งเยอะอยู่ประกันได้ เขาเรียกว่าขนหน้าไม่ร่วงนะไม่ใช่ขนหน้าแข้งนะขนหน้าผมไม่แหละไม่ร่วง <laughs> มาครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า โอ้โห bet ทีละ80เฮ้ยได้60เมื่อกี้ ยังไงกดเทอร์โบเลยแบบ จวดจวดนะทุกคนแล้วไหลลงมา ได้อีกสักเซตหนึ่งโอเคอุ้ย500กว่า592ครับผม จาก total win ของเราเป็น680นะโอเคเห็นไหม ค่อยๆมาค่อยๆมา มาเรื่อยๆพี่ชอบ หรือจะมาแบบทีเดียวก็ได้นี่320ครับ มาอีก320นะ แล้ว24เอง น้อยจัง ยังไง scatter ผมมา2แล้ว ยังไงโผล่ไปสักตัวไหม ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย อยากได้โบนัสเกมครับเนี่ยอยากได้โบนัสเกม แล้ว ไม่ได้ลุ้นอะไรอีกแล้ว โอ้เมื่อกี้3อันแล้วนะน่าจะ4อันนะทุกคนได้โบนัสเกมแน่ๆแต่แน่นอนว่าเรายังมีความหวังอยู่ผมว่ามันต้องเข้าโบนัสเกมมันต้องเข้า เข้าให้ฉันหน่อย ขอร้อง please ตอนนี้ได้ 6,700 แล้วนะ เรามา 7,000 เกือบ 8,000 นะ ขอให้เกิน 8-9,000 เถอะ ขอกำไรหน่อยเถอะวันนี้อยากกินข้าวอยากกินชาบูอะไรเงี้ยเอาสัก1,000-2,000ไปกินชาบูได้เปล่า ให้ผมได้เปล่า ยังไง48 16โอ้โห ติด set combo อยู่ตอนนี้ แล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โห อีก128ครับ โอ้ scatter one more ครับขออีกอันเดียวขออีกอันเดียวอีกอันนึงโอ้ยโอเคยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้น ป้าบป้าบโอ้เข้าแล้วทุกคนได้โบนัสเกมมาแล้วนะ10 free spin ครับผมมันจะมี gamble ด้วย เฮ้ยไม่เล่นดีกว่าไม่เสี่ยงเขาเรียกว่าไม่เสี่ยงนะทุกคน คูณ8กับ10 free spin ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่นะขอเอาเงินเนี่ยไปกินข้าวไปกินชาบูได้ปะขอได้ปะเปิดมาก็ 1,400 เฮ้ย 1,900 total win ละ 1,900 ครับทุกคน เฮ้ย มีเงินไปกินชาบูแล้วแหละ ถ้าได้อย่างนี้นะ 2,200 โอ้โห 4,500 5,600 โอ้โหรวย เห็นไหม รวยมีเงินไปกินชาบูแล้วทุกคน ผมบอกแล้วว่าเกมนี้มันแตกง่าย อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจถ้ากล้าเล่นมันต้องได้อยู่แล้วทุกคน super mega win นะเงินไหลไปที่ 4,000 ตอนนี้ 4,600 4,700 4,800 4,900 5,000 5,400 5,500 ครับ win นี้เราได้มา 5,500 เลยนะ โอ้ สุดจัดประหลัดบอก เหลือ7 free spin เนี่ย ยังไงก็ได้แล้วตอนนี้ได้เงินครึ่งหมื่นแล้วเรียกง่ายว่าตอนนี้ได้เงินครึ่งหมื่นแล้วอะ ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ ก็ได้96ใครเปล่าอีก800ครับ ก็อีก800นะใครอีกเปล่า โอเค ได้โอ้โห928นะทุกคน แล้วยังไงต่ออีก3 free spin ของเรา ขอหน่อยได้ไหมเบิ่มเบิ่มคือหน่อยดิ เฮ้ย อีก1 spin last spin ครับผมได้ไหม โอ้ไม่เป็นไรครับได้มา 6,600 นะเดี๋ยวขอตัวไปถอนเงินก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาเกมอะไรมาฝากอีกต้องติดตามนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ